พรุ่งนี้อย่าลืมบัตรคนจนมีเงินเข้าสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะคลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีเงินสดเข้าบัตรนะคะแล้วก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะแต่ว่าเงินจำนวนนี้นะคะก็ไม่ได้รับทุกคนนะคะจะได้รับเฉพาะกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะนั่นก็คือจำนวนสองร้อยบาทนะคะที่จะเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะผู้ที่จะได้รับเงินสองร้อยบาทนี้นะคะก็จะมีอยู่หนึ่งกลุ่มด้วยกันนะคะนั่นก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็จะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะโดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทนี้นะคะก็จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะและก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะก็จะมีเงินจำนวนสองร้อยบาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ